แต่ถ้าชั่วคิดชั่วทำชั่วเกลียดพี่ช่างเหอะพี่ไม่แคร์คนพวกนั้นหรอกคนแบบนี้ต้องตรวจสุขภาพจิตค่ะ ก็มาทำในการส่งมอบนะคะวันนี้ก็วิ่งลอกทั้งหมด4โรงพยาบาล3จังหวัดด้วยกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นการส่งมอบเครื่องฟอกอากาศประจุลบนะคะทั้งหมด100เครื่อง25โรงพยาบาลทั่วประเทศไทยทั้งหมดก็มูลค่า 1,500,000 บาทนะคะที่ทำตรงนี้เพราะว่าตอนนี้โควิดก็ใกล้ที่จะลดลงแล้วที่เราเห็นแต่นั่นหมายถึงว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกดาวน์ถ้ามีการปลดล็อกดาวน์จะมีเรื่องของ second wave นั่นคือจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นเราจะทำอย่างไรที่โรงพยาบาลต่างๆจะมีความปลอดภัยแล้วก็เครื่องนี้เนี่ยก็จะช่วยในส่วนของเขาเรียกว่าสแกนแล้วก็ฆ่าเชื้อตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าให้เลยค่ะเพราะว่า บุ๋มเองก็ยังจะทำการแจกชุด PPE อยู่นะคะแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์การแพทย์อย่างอื่นอยู่แต่เพียงแต่ว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะช่วยเซฟชีวิตคุณหมอได้มากขึ้นก็จะเป็นเครื่องที่เขาจะอัดพลังงานแบบประจุลบของเขาอย่างเต็มที่แล้วก็จะฆ่าเชื้อทั้งแบคทีเรียและไวรัสตั้งแต่ห้องโถงค่ะเข้ามาเลยค่ะ
รวบรวมมาจากไหนคะท่านคะ
มีบริษัทจริงๆแล้วตั้งแต่หลายๆครั้งเนี่ยของเราจะเป็นในรูปแบบของหลายบริษัทที่เห็นการทำงานขององค์กรทำดีที่จริงจังแล้วก็มาผ่านให้ทางเราเป็นคนคัดเลือกว่าจะมี โรงพยาบาลไหนบ้างเพราะว่าเราบริจาคเองเนี่ยก็500กว่าโรงพยาบาลและทั่วประเทศไทยและโรงพยาบาลรพสตหน่วยงานกู้ภัยต่างๆจนกระทั่งเขาเห็นว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำเราทำจริงแล้วก็เรารู้จำนวนจริงนะคะก็ทำงาน ไปควบคู่เคียงข้างกระทรวงสาธารณสุขเลยแหละเอาพูดกันตามตรงนะคะก็หมายถึงว่าถ้าคุณหมอยังสู้เราก็สู้ต่อจนกระทั่งตรงนี้เนี่ยทางหลายๆบริษัทก็จะมาหาบุ๋มแล้วก็บอกว่าอ่ะคุณบุ๋มช่วยจัดการอันนี้ให้ทีคุณบุ๋มช่วยลงพื้นที่ตรงนี้ให้ทีเพราะว่าในส่วนของดาราที่ลงพื้นที่จริงๆมีไม่กี่คนค่ะ
ถือว่าช่วงนี้ค่อนข้างหนักสำหรับพี่บุ๋มเลย
ใช่ค่ะตั้งแต่มีโควิดมายังไม่ได้พักค่ะก็ทำงานหนักอยู่แล้วก็นอนน้อยมากแต่เพียงแต่ว่าก็ถามว่ายังสู้ไหมยังสู้เพราะว่ามันถอยไม่ได้เนาะตราบใดที่เกิดหน้าด่านที่เป็นคุณหมอเขายังสู้เราก็ยังต้องสู้ต่อค่ะ
หลังจากนี้มีกิจกรรมอะไรอีกไหมคะหลังจากที่เดินทางไป
ก็ตอนนี้หลังจากที่เป็นในส่วนของชุด PPE แล้วนะคะเราก็ยังมีสต็อก2ที่รอ second wave นะคะที่ต้องดูแลคุณหมอตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาในส่วนของภาคประชาชนและนะคะว่าข้าวสารอาหารแห้งเป็นยังไงการกินอยู่เป็นยังไงแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นยังไงบ้างนมผงพอไหมนะคะซึ่งคนขอความช่วยเหลือคือวันวันหนึ่งคุณต้องเห็นเป็นพันข้อความที่เข้ามาบางจังหวัดก็เรียกร้องให้บุ๋มไปแต่บุ๋มไม่สามารถไปได้ข้ามจังหวัดไปได้เราก็ต้องหาหน่วยงานสาขาขององค์กรทำดีในการจัดแจงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มทำเป็นตัวอย่างโดยการที่หน้าบ้านบุ๋มเองนะคะตรงรามอินทราเนี่ยหน้าบ้านบุ๋มเองจะมีการแจกข้าวบุ๋มก็เริ่มแบบทุกวันเสาร์ก่อนหลังๆก็จะมีร้านอาหารเอาอาหารมาให้บุ๋มแจกวันอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบุ๋มอยากจะเป็นต้นแบบในการให้อีกทุกๆซอยทุกๆชุมชน ค่อยๆค่ะทุกซอยทุกๆชุมชนค่อยๆทำแบบนี้เพื่อให้ชุมชนทุกๆชุมชนประคองกันไปจนกระทั่งผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ค่ะ
เหมือนพี่บุ๋มค่อนข้างจะกลัว second wave เหมือนกันนะพี่
โอ้
มันยังไงมันน่ากลัวยังไงพี่
เรา คือ second wave เนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่ามันเกิดขึ้นแน่นอนหลังจากที่มีการเปิดประเทศซึ่งหลายคนก็เรียกร้องเปิดประเทศเถอะเปิดประเทศเถอะแต่ถ้าเกิดเปิดประเทศแล้วเนี่ยคุณหมอยังที่ผ่านมายังไม่ได้พักเลยนะ
ครับ
ถูกไหมคุณหมอตั้งแต่มีโควิดมาคุณหมอยังไม่ได้พักแต่พวกเรายังมีได้อยู่บ้านแบบเบื่อหน่ายกันบ้างแต่คุณหมอยังไม่ได้พักเลยเพิ่งมามีช่วงนี้เท่านั้นเองที่งานเบาขึ้นแต่ถ้ามี second wave เมื่อไหร่มันจะเหมือนกับอีกหลายๆประเทศที่จำนวนขึ้นมาเป็นพันคนทำใจไว้ก่อนเลยทุกคนคนไทยต้องอยู่กันอย่างมีสติและล้างมือบ่อยๆรักษาสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ พยายามอย่าประมาทเด็ดขาดคอยจำไว้ถ้าเกิดวันไหนที่ปลดล็อกดาวน์ไม่ใช่พอห้างเปิดก็แห่กันไปแบบอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ห้างเปิดพี่บุ๋มคิดยังไงบ้างคะ
คือยังไงก็ต้องเปิดค่ะเพราะว่าคนมันต้องกินต้องใช้ธุรกิจยังต้องเดินต่อแล้วมีการปรับตัวก็ถือว่าเราก็ต้องปรับตัวและเรียนรู้ค่ะและเรียนรู้ว่าเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงกับสิ่งที่เขาเรียกไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป สำหรับเรื่องน้องคริสต์มาสเนี่ยเรื่องของเรื่องขอเริ่มแรกก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วมาจากข้อความของคุณพ่อเขาที่ส่งเข้ามาทางองค์กรทำดีแล้วบุ๋มเองก็ติดตามเคสนี้มาตั้งแต่แรกว่าพี่พยาบาลท่านนี้เนี่ยจะได้รับการเยียวยาชดเชยอย่างไรบ้างแต่เพียงแต่ว่าพอได้พูดคุยกับคุณพ่อไปอะค่ะคือด้วยอาจจะด้วยเกณฑ์การได้รับการเยียวยาเนี่ยคือต้องเป็นหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดโควิด แต่บังเอิญทางท่านเนี้ย มาจากร่างกายที่ป่วยอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าพอช่วงโควิดก็เลยเป็นงานที่หนักอย่าลืมนะคะว่าสมมติว่าถ้ามีคนไข้ที่มีความเสี่ยงแต่โกหกหมอ1คนเดินเข้าไปปุ๊บแล้วดันเป็นโควิดนั่นหมายถึงหมอและพยาบาลทุกคนที่เจอคนไข้คนนั้นเนี่ยต้องถูกกักตัว14วันเลยทำให้หมอที่เหลือและพยาบาลที่เหลือทำงานหนักหลายเท่านั่นแสดงว่าถ้าไม่มีโควิดคุณพี่พยาบาลก็ยังดูแลลูกได้อยู่แต่กลับกลายเป็นว่าก็ต้องเสียชีวิตไปเพราะทำงาน3กะติดกันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นโรงพยาบาลเองก็คงเสียใจที่สูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ไปคือทุกคนเสียใจกันหมดเพียงแต่ว่าบังเอิญเขาไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ เข้าใจใช่ไหมคะพอเขาไม่ได้อยู่ในเกณฑ์เนี่ยเขาก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้แต่ในส่วนของ เราเองเนี่ยเราก็เห็นว่าคุณพ่อเขาอะมีเงินเดือนแค่ 12,000 ที่ต้องดูแลทั้งตัวเองดูแลทั้งคุณยายพูดกันอย่างนี้นะคะแล้วส่วนของโรงเรียนน้องก็ย้ายจากโรงเรียนที่คุณแม่เคยส่งเรียนให้กลับไปอยู่ที่อีกอำเภอหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากแต่อนาคตของน้องจะไปยังไงคุณแม่ก็ไม่อยู่แล้ว บุ๋มก็เลยคุยกับคุณพ่อเขาตรงๆว่าเอาอย่างนี้ไหมคุณพ่อคือเราเองก็ติดตามเคสนี้มาเนาะ เราก็เลยบอกว่าขอรับเป็นลูกบุญธรรม นะเหมือนกับน้องๆอีกหลายๆคนที่บุ๋มดูแลคือก็จะดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าเทอม อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญจะส่งให้เรียนจนจบปริญญาตรี พอได้ยินเสียงที่บุ๋มบอกคุณพ่อเขาก็ ร้องไห้แล้วก็พูดคำว่าขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับแล้วก็ส่งรูปลูกมาให้เราได้ชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยว่าอย่างน้อยเด็กคนนี้มีอนาคตต่อแล้วอะค่ะก็เป็นลูกสาวคนใหม่ของบุ๋มนะคะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวก็จะมีพี่ๆหลายๆคนบอกว่าเดี๋ยวจะส่งชุดนะคะเพราะน้องก็4 ขวบชุดสวยๆมาให้เพราะว่าลูกเขาก็โตกันก็มีอะค่ะแล้วก็ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นลูกสาวในวงการคนหนึ่งที่พวกเราจะช่วยกันเลี้ยงค่ะ
เพราะคนเอ็นดูค่อนข้างเยอะเลย
ใช่คนเอ็นดูค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่น่ารักด้วยค่ะแล้วก็เป็นเด็กที่ สดใสเนาะอย่างมีนักข่าวไปถามใช่ไหมว่า ใช่ไปดูแล้วก็ดูเห็นแม่บุ๋มก็แบบยังไงก็บอกแม่บุ๋มสวยโอ๊ย อยู่เป็นนะลูก <laughs> ถ้าจะไปเจอคงอีกสักพักหนึ่งค่ะเพราะบุ๋มก็กลัวดราม่าเรื่องโควิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคือจริงๆใจอยากจะไปหาอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าเราเองเป็นคนที่ลงพื้นที่ทุกๆวัน เราคือคนที่เสี่ยงแล้วน้องเขายังเด็กอยู่อะค่ะยังไงถ้าหมดโควิดเดี๋ยวดิฉันไปหาแน่นอนไม่ต้องห่วงลูก โอ้ยฉันโมโหไง ก็เป็นใครใครไม่โมโหมั่งอะเรื่องข่มขืนใช่ไหมแล้วอย่างหนึ่ง เราส่งลูกไปโรงเรียนเราไว้ใจว่าโรงเรียนจะดูแลลูกเราเป็นอย่างดีแต่กลับกลายว่าครูทำเองแม้ว่าครูจะบอกว่าเด็กสมยอมก็ตามแต่คุณเป็นคนที่มีวุฒิภาวะนี่เปลี่ยนโหมดเลยเนาะคุณเป็นคนที่มีวุฒิภาวะคุณก็ต้องรู้ตัวและยับยั้งชั่งใจตัวเองเป็นว่าคุณไม่ควรที่จะไปทำลูกเขา ต่อให้เด็กเขาอาจจะรู้สึกเคลิ้มหรือว่ารู้สึกชื่นชมในความเก่งของ ในการเจอพบปะบ่อยขนาดนี้แต่คุณก็ไม่สมควรไปทำหรือล่วงละเมิดหรืออนาจารหรือในส่วนของการข่มขืนอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นคนยิ่งเป็นครู คุณยิ่งต้องคิดให้เป็น แต่ไม่ใช่แล้วที่โมโหเนี่ยคือตรรกะของเพื่อนเขาน่ะ
อืม
ที่ออกมาเขียนสนับสนุนคือคนเราเพื่อนเราเนี่ยนะมีทำผิดได้แต่คุณก็ควรไปให้กำลังใจส่วนตัว ไม่ใช่มานั่งให้กำลังใจออกสื่อกันอย่างนี้ ให้กำลังใจออกสื่อตรรกะป่วยมากคุณจะมาหาเหตุผลอะไรเหรอบอกว่าอ๋อก็ถ้าไม่อยากให้ลูกโดนข่มขืนก็ไม่ต้องส่งลูกไปโรงเรียนก็จะบ้าหรือเปล่า มันไม่ใช่เหตุผล คนแบบนี้ต้องตรวจสุขภาพจิตค่ะ เราก็เลยไม่ยอมในจุดนี้แล้วบังเอิญที่ตอนนี้ณวันนี้ผมอยู่ในคณะกรรมาธิการเปลี่ยนแปลงกฎหมายข่มขืนอยู่แล้วในคณะกรรมาธิการแต่ละคนกระตือรือร้นเรื่องนี้มากเพราะ เราเองก็สู้เรื่องพวกนี้มานาน ดังนั้นนั่นหมายถึงว่าจากสมัยก่อนที่ทุกคนจำได้ มีหลายคนเขียนข้อความมาว่าพี่บุ๋มคะถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรล่ารายชื่ออะไรบอก ไม่ต้องล่าแล้วค่ะ บุ๋มอยู่ในคณะกรรมาธิการเรียบร้อยแล้ว มันผ่านจุดนั้นเรียบร้อย เราเข้าไปอยู่ในตรงนั้นได้แล้ว ดังนั้นนั่นหมายถึงว่าสามารถเสนอชื่อหรือยื่นเรื่องฟ้องร้องอะไรทุกอย่าง ขอความช่วยเหลือในการตรวจสอบได้เลย
ค่ะ
ค่ะก็มีการตรวจสอบจริงๆ
แล้ว
ก็คุณครูคนนั้นก็ต้องเขียนรายงานจริงๆ แต่จริงๆแล้วใจบุ๋มนะ อันนี้ไม่ได้เป็นเพราะอยู่ในคณะกรรมาธิการหรืออะไรทั้งสิ้น แต่ใจส่วนตัวเลยนะ อยากให้เปลี่ยนแปลงระบบการตรวจสอบในกระทรวงศึกษาธิการเรื่องพวกนี้เพราะอะไร เพราะว่ามันมีหลายปัญหาที่เกิดขึ้น และครูช่วยครู และตัวบุ๋มจริงๆ มีหลายเคสมากที่ลูกศิษย์กลับไปที่โรงเรียนและอีเพื่อนครูเนี่ยที่มันกระทำความผิดเนี่ยมายืนชี้หน้าด่าเด็กว่าเพราะแกทำให้เพื่อนฉันโดนย้าย แล้วเด็กไม่สามารถเรียนอยู่ที่นั่นต่อได้ มันไม่ใช่เคสเดียวที่เกิดขึ้น บุ๋มเจอมาหลายเคส แล้วบุ๋มต้องย้ายเด็กเรียน อยากให้บอกระบุไหมล่ะว่าเด็กโรงเรียนไหนบ้าง ย้ายไปจังหวัดไหนบ้าง ไม่สามารถอยู่ที่เดิมได้เลย เพราะครูเพื่อนครูเข้าข้างด้วยกันเอง ไม่สนว่าอะไรคือผิดคือถูก
คือเป็นเคสก่อนหน้านี้ที่
เคสก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เป็นข่าว เพราะจริงๆแล้วบุ๋มเองไม่ได้อยากให้ทุกเคสข่มขืนเป็นข่าวนะ
อืม
เพราะมันไม่ดีไม่เป็นผลดีกับผู้เสียหายเลย
น้อง
กับน้องเลย เขาต้องมีอนาคตใหม่ได้ ผู้หญิงที่โดนทำร้ายเขาคือผู้เสียหาย เขาต้องมีอนาคตใหม่ อนาคตที่ดีได้ ไม่ใช่โดนซ้ำเติม แต่ที่กลับกลายเป็นว่ากลับกลายพอไปถึงโรงเรียนครูซ้ำเติมอีกอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผมเองอยากจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ก็เข้าไปคุยกันเรื่อง แต่บังเอิญมันติดโควิดซะก่อน ว่ากระทรวงศึกษาเนี่ยมีระบบการตรวจสอบยังไง เขาก็บอกว่าก็ใช้ผู้ใหญ่ในพื้นที่ในการตรวจสอบนะ ต้องมี5คนขึ้นไป บุ๋มบอกว่ามันมีจริง แต่ไอ้พวกนั้นมันเตะบอลด้วยกัน มันเตะบอลด้วยกัน จะซีไหนกระทรวงไหนหรือหน่วยงานไหน ในสังคมยิ่งต่างจังหวัดแคบๆ มันก็ยิ่งอยู่กันแค่นั้น มันต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้ว ถ้าครูดีจริงไม่เกลียดพี่หรอก แต่ถ้าชั่วคิดชั่วทำชั่วเกลียดพี่ช่างเหอะ พี่ไม่แคร์คนพวกนั้นหรอก
แต่ก็อยากเรียกร้องความยุติธรรมตรงนี้
เราต้องยืนปกป้องค่ะ แล้วพี่ก็ยืนมีจุดยืนในการปกป้องผู้หญิงด้วยกันมานานมากแล้ว และณปัจจุบันไม่ใช่แค่ผู้หญิงเด็กผู้ชายก็โดนค่ะ